ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ แก่นแท้แห่งพระกรรมฐาน กฎแห่งกรรม หลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ได้พูดถึงประโยชน์ของกรรมฐานว่า ชีวิตของคนเรานั้นมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย บางคนหาทางออกได้ แต่สำหรับบางคนหาทางออกไม่ได้ กรรมฐานเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถล่วงรู้กรรมในอดีตของเราได้ เราก็จะสามารถแก้กรรมที่เกิดขึ้นกับเราได้ ถ้าเรามีสติดี มีกรรมฐาน ผีก็ไม่เข้า เจ้าก็ไม่ทรง ไปไหนก็ไม่ต้องกลัวคุณไสย ที่เขาทำปล่อยมาตามลม จะไม่ถูกเลยนะ คนมีสตินี่จะเข้าไม่ได้ คนที่ไร้สติ ผีมันจะสิงกลายเป็นบ้า วิปริตผิดมนุษย์ไป จะไม่มีความสุข ถ้าท่านตั้งใจปฏิบัติธรรม โดยกินน้อย นอนน้อย พูดน้อย ทำความเพียรให้มากแล้ว ไม่สนใจใครทั้งหมด แต่ความภาวะผวัง ห่วงนู่น ห่วงนี่ ห่วงนั่น ท่านจะไม่ขาดทุน ทุกวันนี้ วัดอมวัน มีความสัปปายาน เหมาะแก่การปฏิบัติ ภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งบรรยากาศที่ร่มรื่น ศาลาปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ ลานจอดรถกว้าง สะดวกสบาย และห้องน้ำห้องท่า ที่สะอาดสะอ้านถึงกว่า ห้าร้อย ห้อง รวมถึงโรงทานที่มีอาหารและน้ำดื่ม ไว้คอยให้บริการผู้มาทำบุญและปฏิบัติธรรมไม่ขาดสาย วัดปฏิบัติที่หลวงพ่อจรัญทำมาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อสุขภาพยังแข็งแรง คือ เก้านาฬิกาสามสิบนาที และ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน หลวงพ่อจรัญจะออกมาให้พรญาติโยมเป็นเวลาสั้นๆ ก่อนจะกลับเข้ากุฏิเพื่อพักผ่อน แม้ในวันที่หลวงพ่อจะชราภาพมาก จนไม่สามารถเทศน์โปรดญาติโยมได้เหมือนในอดีต แต่ทุกคนก็สัมผัสได้ถึงความเมตตากรุณาของท่าน ที่ส่งผ่านแววตาและสีหน้าที่แจ่มใส รอยยิ้มน้อยๆของท่าน ทำให้ผู้พบเห็น เกิดความรู้สึกอบอุ่น และมั่นใจที่จะปฏิบัติตาม และก้าวเดินตามท่านในทางสายกลางเช่นนี้ ในการเทศนาสั่งสอน ญาติโยมนั้น หลวงพ่อจรัญ มักจะเทศนาเรื่องกฎแห่งกรรม โดยยกตัวอย่าง การเผชิญกฎแห่งกรรมของตัวท่านเอง ในระหว่างที่บวชเป็นพระนี้ หลวงพ่อจรัญ ต้องรับผลกรรมที่ทำไว้ ในสมัยเด็กครั้งแล้วครั้งเล่า บางครั้งก็หนักสาหัส จนแทบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง มีคนขี้เหล้าจ้างท่านด้วยเงินหนึ่งบาท ให้นำเต่าเจ็ดตัว ไปต้มเพื่อเป็นกับแกล้ม ท่านจึงนำเต่าทั้งหมดไปต้ม ในหม้อน้ำที่กำลังเดือดพล่าน แต่คงเพราะหม้อดินเผาที่ใช้ต้มคงเก่ามาก เมื่อเต่าพากันดิ้นคลุกคลิก อยู่ในหม้อ หม้อจึงแตกออกเป็นสองเสียง เต่าทั้งหมดหลุดออกมาได้ และยังไม่ตาย จึงพยายามตะเกียกตะกาย หนีสุดชีวิตเข้าไปซุกตัวในกอไผ่ เมื่อเด็กชายจรัญ วิ่งเพื่อจะจับมาต้มอีก เขาก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น เพราะเต่าใช้สองขาหน้าปาดน้ำตาที่ไหลพรากพรากออกมา เหมือนสำนวนไทยที่ว่า ร้องไห้น้ำตา เป็นเผาเต่า ไม่มีผิด ด้วยความสงสารจึงปล่อยเต่าทั้งหมดไป ในขณะที่บวชเป็นพระ หลวงพ่อร่วงรู้ ล่วงหน้าว่าท่านต้องรับผลกรรมครั้งนี้ วันหนึ่ง คนที่ท่านรู้จักที่บางปะอินไม่สบาย ท่านจึงตั้งใจไปเยี่ยม โดยจ้างรถปิกอัพไปกับคนขับสองคน ระหว่างทางเดิน ฝนตกหนักมาก ถนนลื่น รถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำแปดตลบ หลวงพ่อดิ้นคลุกคลักอยู่ในรถ เพราะประตูรถล็อกหมด ศีรษะถูกกระแทก ทั้งบนและล่าง รถพังหมดทั้งคัน พอดีมีคนผ่านมาช่วยไว้จึงรอดชีวิตมาได้ แต่ท่านก็ต้องปวดแสบปวดร้อน ผิวหนังถลอกอยู่นานนับเดือน อย่างไรก็ตาม แม้หลวงพ่อจรัญจะเจริญกรรมฐาน แผ่เมตตาขออโหสิกรรมแก่เต่า แต่เวรกรรม ที่ทำไว้ยังไม่หมดแค่นั้น แถมครั้งที่สองยังหนักหนากว่าครั้งแรก ครั้งนี้ท่านประสบอุบัติเหตุ โดยรถที่ท่านนั่งมาประสานงานกับรถทัวร์อย่างแรง จนร่างของท่านพุ่งทะลุกระจก กระเด็นออกไปหลายวา แล้วตกลงมาหน้าบ้านของเจ้าของโรงงานทำอิฐ ในสภาพคอหักพับมาอยู่ที่หน้าอก หนังศีรษะเปิด จากหน้าผากไปถึงท้ายทอย เลือดเต็มปากเต็มคอ โชคดีที่มีคนมาพบเข้า จึงอุ้มหลวงพ่อจรัญใส่รถเข็นอิฐ นำไปส่งโรงพยาบาล แต่บังเอิญว่ารถไม่มีเบาะ หม้อน้ำรถก็ไม่มีฝาปิด ต้องใช้ผ้าอุดแทน ซึ่งอยู่ในตำแหน่งก้นของหลวงพ่อจรัญพอดิบพอดี ระหว่างทางที่จะไปโรงพยาบาล ท่านได้ยินเสียงเต่า พร้อมเห็นภาพเต่าโผล่ออกมาแล้วพูดว่า สมน้ำหน้า เดี๋ยวกูจะซ้ำมึง เดี๋ยวกูจะซ้ำมึง พอขาดคำ น้ำในหม้อน้ำก็พุ่งขึ้นมา ลวกหลวงพ่อจรัญตั้งแต่หัวไปตลอดตัว ท่านต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดทาง เมื่อไปถึงโรงพยาบาลสิงห์บุรี หมอก็บอกกับญาติโยมว่าท่านมรณภาพแล้ว ให้นำไปวัด เตรียมจัดงานศพได้เลย ทว่าขณะที่บุรุษพยาบาลกำลังเข็นหลวงพ่อไปเย็บแผล ล้างเลือด เตรียมเข้าห้องดับจิตนั้น หลวงพ่อได้ฟื้นคืนสติ จึงตั้งอธิษฐานจิตว่า ด้วยเดชบุญกุศล ท้าวเวสสุวรรณ เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าใช้หนี้กรรมในโลกมนุษย์หมดแล้วก็ยินดีจะไป แต่ถ้าข้าพเจ้าจึงใช้หนี้กรรมไม่หมด ข้าพเจ้าขอสาบานต่อท้าวเวสสุวรรณว่า ขอให้ข้าพเจ้ากลับมาแก้ตัว สร้างกรรมดีใช้หนี้ให้หมด ถ้าหมดแล้วข้าพเจ้าจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อสิ้นคำอธิษฐานปรากฏว่า บุรุษพยาบาลเข็นรถไปตกล่องประตูเหล็ก และจากแรงกระแทกนี่เอง ทำให้กระดูกคอของหลวงพ่อ ซึ่งขาดอยู่เกิดติดกันขึ้นมา หลวงพ่อจรัญกลับฟื้นคืนสติ ทางโรงพยาบาลจึงส่งตัวท่าน ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์กรุงเทพมหานคร เมื่อพ้นระยะวิกฤตแล้ว จึงส่งตัวท่านกลับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี ระหว่างนี้ ท่านต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เป็นเวลากว่า ห้าสิบ วัน หิวน้ำก็ไม่สามารถดื่มได้ ต้องหยอดด้วยหลอดกาแฟ เวลาฉันข้าวก็ต้องใส่เข้าไปข้างๆปากทีละน้อยทีละน้อย ขบฉันอาหารเลือดก็ไหลออกตลอดเวลา ในช่วงเวลาที่ต้องรับผลกรรมนี่เอง หลวงพ่อจรัญจึงนึกถึงกรรม ที่ทำกับนกขึ้นมาได้อีกเรื่อง เรื่องมีอยู่ว่า ในวัยเด็กท่านชอบยิงนกตกปลา ครั้งหนึ่ง ท่านยิงนกจนปีกหัก ตกลงบนคันนา มันพยายามวิ่งหนีสุดขีด แต่เด็กชายจรัญกลับวิ่งไล่ตาม แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้านกตัวนั้นตกใจ หันมาจิกมือท่าน เต็มแรงจนเลือดพุ่งกระฉูด ด้วยความเจ็บแค้น เด็กชายจรัญ จึงจับนกหักคอถลกหนังหัว โดยไม่สนใจว่าเจ้านกตัวนั้น จะร้องลั่น และสิ้นชีวิตด้วยความเจ็บปวดทรมาน และผลกรรมในวันนั้นก็ตามมา ให้กับ ทยอยถึงตัวท่าน ที่ปรากฏอยู่ในขณะนั้นเอง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวการให้ผลของกรรม ของหลวงพ่อจรัญนั้น มีมากมายหลายเรื่อง สำหรับคนที่ชอบโกหก สาบาน หลวงพ่อเล่าว่า ในวัยเด็ก ท่านมักจะขโมยเงินของยายบ่อยๆ เมื่อถูกจับได้ ก็ไม่ยอมรับ พร้อมทั้งสาบานว่า ถ้าขโมยจริงขอให้ฟ้าผ่า และคิดในใจว่าไม่ตายนะ ผลกรรมในครั้งนั้น ส่งผลให้วันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อกำลังเทศน์โปรดญาติโยม อยู่ที่กุฏิหลังปัจจุบัน ตอนบ่ายสี่โมงเย็น ได้เกิดฟ้าผ่าลงมา ที่ตัวหลวงพ่อจรัญ จนจีวรไหม้ แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่ร่างกายหลวงพ่อ ไม่ได้รับอันตรายใดๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ทำให้หลวงพ่อย้อนคิดถึงคำสาบาน ที่ให้ไว้กับคุณยาย และมายกตัวอย่างเรื่องนี้ มาสอนญาติโยมให้ปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมเสมอ ในเรื่องกฎแห่งกรรมนี้ หลวงพ่อจรัญได้ชี้แนะแนวทาง สำหรับคนที่อยากหมดเวรหมดกรรม ไว้ว่า อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมต่อไป แค่นี้ก็พอแล้ว ค่อยทยอยใช้ไม่นานก็หมดไปเอง กรรมเราเป็นคนทำ เราก็ต้องเป็นคนแก้ จะไปให้คนอื่นแก้ไม่ได้ การเจริญกรรมฐาน ทำให้รู้กฎแห่งกรรม ว่าเคยทำอะไรไว้ จะได้แก้กรรม หรือชดใช้กรรมของตัวเอง แล้วแผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ที่ร้ายจะกลายเป็นดี ลูกหลานจะมั่งมีสีสุข ประกอบอาชีพการงาน มีเงินไหลนองทองไหลมา ท่านผู้ฟังครับ ปณิธานของหลวงพ่อจรัญ หลังจาก รอดตายจากอุบัติเหตุ ที่ทำให้หลวงพ่อจรัญเกือบจบชีวิตในครั้งนั้น ท่านได้ตั้งปณิธานอันแรงกล้าว่า จะใช้หนี้โลกมนุษย์ด้วยการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงเปิดโรงเรียน พระปริยัติธรรมสำหรับพระภิกษุสามเณร ทั้งยังเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับฆราวาส โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ เชื้อชาติหรือศาสนา ศิษยานุศิษย์ของท่าน มีทั้งที่นับถือศาสนาพุทธ คริสต์ และอิสลาม ผลงานของหลวงพ่อจรัญเป็นที่ประจักษ์ ไม่เฉพาะในหมู่ประชาชนคนไทยเท่านั้น แต่ชาวต่างประเทศ ก็ยอมรับนับถือท่าน ปีหนึ่งหนึ่งมีผู้เข้ามาปฏิบัติธรรม ทั้งที่เป็นพระภิกษุ สามเณร แม่ชี และประชาชนทั่วไป นับหมื่นๆคน ท่านผู้ฟังครับ นอกจากนั้นหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นพระภิกษุ ที่มีความสามารถ อย่างเอกอุคือ เป็นทั้งนักพัฒนาที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา นักเทศน์ที่เข้าถึงจิตใจของคนทุกวัย และนักวิปัสสนากรรมฐาน ผู้มีความมาดมั่น ท่านกล่าวว่า อาตมาไม่เคยสอนให้ใครไปสู่สวรรค์ นิพพาน แต่สอนกรรมฐานให้ระลึกบุญคุณคน นึกถึงพ่อแม่ นึกถึงตน และสงสารตัวเองแค่นั้นพอ ตลอดเวลาที่ผ่านมา หลวงพ่อจรัญได้เรียบเรียงหนังสือธรรมะที่มีคุณค่ายิ่ง ไว้เป็นจำนวนมาก แต่ละปีท่านแจกหนังสือเป็นธรรมะวิทยาทานมากกว่า หนึ่งจุดห้า แสนเล่ม ด้วยคุณงามความดีนี้ทำให้ท่านได้รับการถวายเกียรติคุณคุณงามความดีมากมาย แต่เหนืออื่นใด หลวงพ่อจรัญทำให้คนไทยหลายแสนหลายล้านคน เข้าถึงธรรมะที่แท้ของพระพุทธเจ้า และทำให้คนไทยเข้าใจกฎแห่งกรรม ดังที่ท่านกล่าวว่า ผู้เป็นชาวพุทธทุกคน ควรเชื่อและพยายามศึกษา ทำความเข้าใจในกฎแห่งกรรม อาตมาอยากจะกล่าวว่า ชาวพุทธที่ไม่เชื่อในกฎแห่งกรรมนั้น หาใช่ชาวพุทธไม่ เพราะที่สุดแล้ว ต่อให้เหนือฟ้ายังมีฟ้า แต่ไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรมได้ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของกฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอ แต่กรรมใดที่ต้องพบเจอบ่อยที่สุด และจะทำการลดกรรมนั้นๆได้อย่างไร และให้มากที่สุดก่อนที่เราจะสิ้นลมหายใจ นั่นคือนิพพานสูงสุดของเราชาวพุทธ ที่พึงปฏิบัติ สิ่งไหนดี สิ่งไหนชั่ว เราชาวพุทธรู้ และทราบกันดี ขอให้ทุกท่านตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และทำแต่กรรมดีเพื่อเป็นกุศลและเพิ่มพูนบารมีให้แก่ตน ข้าพเจ้านอบน้อมคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งท่านหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม คุณครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนที่ดี และข้อคิดในการดำเนินชีวิต และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ